Where did you come from? I wanna know. The way that you're moving, it's hard to move on. I can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you ain't taking. Senorita, I wanna get to know ya. You got that kind of flavor that I just wanna
สวัสดีครับเชิญครับ เออ โอ้ น้ำลายไหล จมูกดูสันเป็นคมยกทรงเธอก็ลายลูกไม้แค่แอบมองหัวใจละลายอ้าวทำไมวิ่งมาทางกู
พี่คะช่วยด้วยค่ะ
โอ้แม่เจ้าขนาดครับดีที่เต็มสองมือ
มีคนหน้าแปลกเอ้ยแปลกหน้าตามฉันมาค่ะช่วยหน่อยนะคะ
และแล้วจะให้ผมทำยังไงอะครับ
นะนะช่วยฉันหน่อยนะมีโรคจิตจะมาทำร้ายฉันน่ะไม่เชื่อเธอก็ออกมาดูนี่สิ
ใจเย็นใจเย็นผมไม่ใช่แนว hardcore
นั่นน่ะนั่นน่ะทางซ้ายมือของจอยอะค่ะ
อืม ซ้ายไหนอะครับซ้ายนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะซ้ายนั้นนั่นแหละค่ะ
อืมซ้ายนี้มุมดีจริงๆ
ฉันเห็นเขาตามฉันมาตั้งนานแล้วอะ ช่วยทำอะไรสักอย่างได้ไหมคะ
โอ้ยแต่ผมอาจจะช่วยอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับ
ฉันกลัวนะคะช่วยหน่อยนะคะ
แต่แต่แต่ว่า
นะคะ
มับเข้าให้โอ้ยเนื้อแนบเนื้อ ใจเย็นลูกพ่อ
ทางนั้นนะคะ
เออแข็งไปหมดแล้วกู โอ้ยขยับทีก็โดนทีขยับทีก็โดนที อะ เรามีโทรศัพท์นี่เดี๋ยวโทรเรียกตำรวจให้เอาไหม น่าจะช่วยได้ดีกว่าผม
ไม่นะคะพี่
โอ้ยจับนมกูอีก
พี่ชายคะเอาไปจัดการกับเขาได้ไหม ถ้าเกิดไปเรียกตำรวจตอนนี้แล้วจริงๆเขาไม่ใช่คนร้ายอย่างที่คิดพวกเราก็แย่กันนะสิ
ไม่อยากช่วยเลยแต่น้องแกก็นมอย่างใหญ่เอาไงดีวะกู อ่ะ จริงสิ แล้วแล้วรอแป๊บนึงนะ แทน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 ขอเสนอค้อนอเนกประสงค์สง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  เท่ไปเลยกูจะเป็นพระเอกปกป้องน้องเขาเอง ใช้ไอ้นี่แหละ
โหสุดยอดเลยอะค่ะพี่ชาย
เอ้ยน้องชมกูด้วย รอพี่อยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวข้างนอกพี่จัดการเอง
เท่จังอะพี่ชาย ระวังตัวด้วยนะ นี่รางวัลค่ะ
อุ้ยลาบร้อยว่ะอยู่ดีๆมีสาวมาหอมแก้ม รอพี่แป๊บนะ โอ้ยสู้เว้ย น้องจ๋าพี่กลับมาแล้ว อ้าวหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยหรือว่าน้องเขาวินวอล์กอยู่เปล่าวะ ไปไหนแล้ววะ ว่าจะขอหอมแก้มอีกสักที เออช่างมันเถอะน้องเขาปลอดภัยก็ดีละ เฮ้อ เอาวะ อย่างน้อยน้องเขาก็หอมแก้มทั้งทีนึง แค่นี้ก็คุ้มค่าเหนื่อยละ อ่ากลิ่นตัวยังติดกูอยู่เลย สดชื่น อะ เดี๋ยวนะ อย่า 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 อย่าบอกนะว่า โอ้โห เช็ดแค่ ไปหมดเลย ทั้งแบงค์ ทั้งเหรียญ ไอ้เหี้ยเอ้ย ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากทางรีบิโด จากหนังสั้นเรื่องนี้สอนอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันข้างล่างใต้คลิปนี้เลย หนังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ